สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา รีวิวสภาพบรรยากาศนะ ไม่ใช่นะ
อย่าให้เห็นหน้าคน
รีวิวสภาพบรรยากาศที่นี่นะในซอยสี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราวิ่งไปดูด้านหลังเลย กล้องอาจจะสะเทือนนิดนึงนะ เพราะว่าเราต้องวิ่งปะ ปะนี่ก็จะเป็นต้นไม้นะ อันนี้แสงลงมากเลย อันนี้ไม่อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูด้านหลังนะ ซูมไป นี่ก็จะเป็นรถนะ อันนี้ความเป็นจริงมันอยู่ไกลนิดนึงอ่ะ อันนี้จะซูมกล้องไป
วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ
ซูม ใช่ค่ะ ซูมไปเห็นบ้านหลังนั้นไหม อืม ไป แล้วก็กลับกล้องไปเหมือนเดิมค่ะ มารีบเร็ว นั่นจะเป็นต้นไม้นะเวลาจะไม่
ระวังนะ
นะคะเราก็จะไป อันนี้ได้ยินเสียงอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เขาทำอยู่แล้วนะ ถ่ายหนึ่งนาทีแล้วเนี่ย มา นี่เป็นบ้านของเขานะ เราแค่มารีวิวเฉยๆว่าสภาพบรรยากาศของเราเป็นไงบ้าง ท้องฟ้าแจ่มใส
สำหรับนี้ลาไปก่อน
เดี๋ยว
กีฬา
เดี๋ยวถ่ายๆไป เดินดูกันเร็ว วิ่งวิ่งวิ่ง ไป
ไม่อยากเดินซอย
ไม่เป็นไรเดินไม่เถอะ
ซอยกลัวหมา กลัวไม่แก้วด่าดิไม่แก้ว
ไป
อืมกลัวไม่แก้วด่าดิ
ก็เดินไป